dạp các con đi chị kêu lên dạp chị mang dạp chị mang dạp chị mang

ใค่ค่ะชอบไหมคะชอบอาล้างน้ำเลยโอ้โไปต่อจ้ะไม่รัว เดี๋ยวต้องชวนเฮียมาเล่นด้วยดีไหมเดี๋ยววันไหนเฮียชั้นมาชวนมาเล่นด้วยกันดีกว่าได้แล้ <c oughs> อป้าป้า,ปาจับลอยแบบนะี้ให้ให้จับเหือนเราไว้น้ำดีอนยะ่างเล่ไม่จับเขาจะได้ไม่